สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่เซอร์เจมส์
เซอร์เจมส์
รีสอร์ท
เซอร์เจมส์รีสอร์ท
มวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะคะ
หมวกเหล็ก นะคะเดี๋ยวให้ดูวิวก่อน
ให้ดูวิวอ้าวดูวิว
มันจะเป็นวิวประมาณว่าภูเขา
อืม
ภูเขาทุ่งหญ้าเขียวขจี
อ้าว
และ กิจกรรมต่อไปคือเราอยากไปเล่นน้ำมากๆแต่ว่าเราไม่มีชุดว่ายน้ำ
อืม อือหือ
ทีเนี้ยเราก็ไปถามเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรกาดไหม
อืม
เราไปถามกาดว่าเออพอดีว่าไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมาไม่รู้ว่ามีสระ คือหนูจะทำยังไง
อืม อืม
กาดบอกว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อืม
นี่ก็เลยแบบเขาคิดว่ากูถามให้คนอื่นหรือเปล่า ก็เลยว่าอ๋อเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง
อืม
เออกาดก็คงจะงงว่า อ๋อ <laughs> แต่กาดก็ไม่พูดอะไรต่อ
อืม
ทีเนี้ยก็งงเลยสรุปว่ากูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
อือหือ
โอเคจบแล้วค่ะ
อ๋อเอ้ายังบ่แนะนำท่องเที่ยวเลย เอาทุกคนจะให้ดูวิวนะจ๊ะอ่ะ